โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการ Madoka Channel นั่นเอง ตอนนี้ก็มาพบเกม โปเกมอนเกรด part ที่อะไรแล้วเนี่ยลืมละไม่ได้เล่นนาน อีกและ ก็ประมาณ25 26มั้ง โอเคครับ part นี้เราออกจากเมืองนี้ได้แล้วนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ไปหาหัวหน้ายิมคนนั้นนะฮะ โอ้โหเลือดเราจะหมดแล้ว อ่ะฮะ นี่มานี่มานี่ตามมาตามมา โอเค มาทางนี้ครับ คือผม warp ไม่ได้ไงโอ้โหถ้า warp ได้นี่ warp นานแล้ว นี่มานี่มานี่อ่ะตรงมาตรงมาตรงมาเดี๋ยว ไหนอะโปเกมอนเซ็นเตอร์ มันไม่มีป้าย โปเกมอนเซ็นเตอร์อันนี้มันไม่มีป้ายเอางงเลย อ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่ตรงมาตรงมา อ่ะโอเคครับ โห จับแล้วเสียใจ อีกอย่างหนึ่งเก็บผลไม้เนี่ยนะครับอ่ะ มันเอาไปทำอะไรได้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะเก็บมาหมดแล้ว เอ้ยไม่เอาไม่จับอ่ะฮะ เลือดเราก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โอเคนี่ไงหัวหน้ายิมโหหาตั้งนาน อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะผ่านได้แล้วใช่ไหม โอเค ไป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 เมืองอะไรก็ไม่รู้ นี่คือเมืองอะไรเนี่ย ผมมีแต่ฟาร์มทั้งนั้นเลย โห แล้วในนี้มีอะไรครับอ๋อ โอ้โห โอ้ มันเป็นเมืองอะไรเนี่ย <laughs> โอเค เจอบอลด้วย อ่ะฮะ อ๋อ อ่ะฮะ โอ้ เมืองนี้เหมือนมันเป็นเมืองฟาร์มโปเกมอนยังไงไม่รู้เอ้าไปไม่ได้โอ้กลับทางเดิม แย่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  อ่ะฮะรู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วใช่ไหม นี่ ลองฟาร์มดูไหม เดี๋ยวคุยกับคนอื่นก่อนอ่ะฮะ โอ้โหตัวนี้ โอ้อยากจับพอดีเลย ถ้าไม่ตายจับ อะไรเนี่ยโอ้ อ่ะฮะ ยังไม่ได้รักษาเลยโอ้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 บัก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  โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ยมันโอ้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 ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นขอไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนโอ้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  อ่ะฮะอ่ะฮะ เอ้า ยิ่งมาเจออีกโอ้ คนยิ่งรีบจะไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ ป้าบ โอเคครับ อ่ะฮะ เปลี่ยน ตายครับเยี่ยม เหลือตัวเดียว อ๋อ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เอา เฮ้อตายแน่โอ้โหดูท่าทางแล้ว อ่ะ โอ้ย Aqua Tail Aqua Tail ได้ไหม ได้ครับได้ อ่ะฮะ อีกนิดเดียว อ๋ออ๋อ เออตายครับ โอเค ชนะแล้วได้224ไอ้พวกนี้เอ้ย อะไรของมันเนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ เออนี่มันเรือพลัส เออประมาณนั้น เออเห็นท่านผู้ชมบอกว่าเขาพัฒนาไม่ได้แล้วมันมีตันแค่นี้แหละ ร่างมันมีแค่ร่างเดียว ประมาณนั้น <laughs> ผมนี่ ไปพัฒนาให้เขาแล้วก็ตายโอ้โห ฮะ เกิดที่นี่เลยเหรอโอ้โห ไกลไกลไกล โอเคครับก็เดินมาถึงตรงนี้อีกแล้ว เออมันไม่มีที่วาร์ปหรือไงเนี่ย อ่ะฮะอ่ะฮะ ตรงนี้มาหมดแล้วไป ออกข้างนอก เดี๋ยวคุยก่อน ไม่มีอะไรเหรอ อ่ะฮะออก ด่วนเลย ตรงนี้ อ่ะฮะ ใช้ท่าคัดไปเดี๋ยวโปเกมอนเซ็นเตอร์เอ้ยไม่ใช่ มองไงเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์โอ้ย ออกมีทางลัดนี่ เฮ้ยสเปรย์จ้าจ๋าสเปรย์เอาสเปรย์อันเอา อันนี้เออใช่ อ่ะฮะ มา ไม่เจอละ โอ้ที่ไหนนี่ โอ้โห โอ้โห โอ้ เฮ้ยกลับทางเดิม อะไรของมัน เหมือนพาไปเอาโปเกมอนอะไรไม่รู้ อ่ะฮะ มา หน้าเดิมๆสู้กันเนี่ยเออโอ้โหรถโคตรเยอะเลย อ๋อฮะ อ๋อฮะ Aqua โอ้ water อ่ะ water ก็ใช้ไม่ได้ ไรอ่ะ ได้ปะ ได้ดิ เอา นี่เอ้ยกระแทกเลย อ่ะฮะ ไอ้กระแทกอีกอ่ะตาย โอเค กระแทกอ่ะฮะ เกือบตายโอ้โห กระแทกอีกครั้งตาย โอเค อืม ตรงนี้มันมีบอลไหมเนี่ย โห เออ มันก็สร้างทางยากเนาะไอ้พวกนี้ นะฮะ เมืองอะไรนี่ เดี๋ยว แผนที่ เอลิซาดอน อ่ะตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห คือเข็มกัดนะเรายังไม่ได้เลยเข็มกัดเหล็กอะเข็มกัดยิมที่3อะ เออ หัวหน้ายิมเขาหนีไปไหนแล้วไม่รู้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เข้าไม่ได้เหรอเอาจริงดิ เอา เออ อือฮึเอา แล้วเอา เข้าไม่ได้เอานี่ยังเข้าได้นี่ยังเข้าได้ เอออ๋อ เมืองโคตรลึกลับเลยอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะ ชั้นใต้ดินเหรอนี่ เออ เอา นี่ก็เข้าไม่ได้ มี เหมือนเขาจะมีอะไรให้เราไหม อ๋อนี่ขายของสินะ ไม่ซื้อ อ่าฮะ อ่าฮะ งงมากงงเมืองนี้จริง นี่ทางออกแล้วเนี่ย อ่ะฮะ โอ้ออกมาทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เออ งง เอาก็ทางเดิมอ่ะแต่เอา ออกมาคนละทางเลยโอ้ นั่นหัว เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ เออ เอา ออกไม่ได้ นี่โอ้โหเหมือนเขาวงกตเลยโอ้ย อ่ะฮะ เราต้องไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนของเมืองนี้ให้ได้ เอา อะไรเนี่ย เออ เอาเข้าไป มันก็มีประตูเดียวอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ไม่มีอีกแล้วเหรอ เอ๊ นี่เสาก็บังโอ้ยจะเข้าได้ไง ไอ้พวกนี้ ไม่มีทางอื่นเลยเหรอเอาจริงดิ ลองป้าย ป้าย อ๋อ นี่คือเมืองที่เราบันทึกไว้เหรอ โอ้ warp มานี่เลย warp มาสักไกลเลยโอ้ย เฮ้อ เข้าใจแล้ว อ่ะฮะ รู้ที่ warp แล้ว เมืองนั้นเมืองอะไรนะลืมละ เอา เฮ้อ อ่ะฮะ เดี๋ยวเมืองนี้ โอ้โห warp มาสักไกลเลยแล้วจะทำยังไงเนี่ย warp กลับเมืองนั้นมันชื่อเมืองอะไร อ๋อนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เออ กลับทางเดิมก่อนกลับทางเดิมก่อน อ่ะ อืม อืม นี่ก็ไปไม่ได้มันปิดตาย เฮ้ยงงเมืองอ่ะเมืองนี้งงจริง ทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง แล้วนี่ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เหมือนเป็นเมืองสุดท้ายไงไม่รู้ อ่ะ อ่ะฮะ เฮ้ย part นี่งงเมืองครับ เอาจริง นี่ไงโปเกมอนเซ็นเตอร์โอ้โห หางนาน อ่ะฮะรักษาก่อนเลย save ไปก่อน อ่ะฮะอ่ะฮะ มา เฮ้ยไอตัวเขียวpart นี้คือผมจะตั้งใจหาไปหาไอตัวเขียวไงไอโปเกมอนในตำนานไอตัวเขียวอ่ะ มันคืออะไรนะ <laughs> มันคืออะไรนะ ไอตัวเล็กๆตัวเขียวอ่ะ นี่ที่ไหน โอ้โหตอนนี้งงเมืองอ่ะบอกตรง แล้วบอล โอ้ย ซื้อตรงนี้ได้ไหมเนี่ยมีขายไหม โอ้ยมีแต่ยาอยากได้บอล อ่ะฮะ แล้วตรงนี้อ่ะ คงไม่ขายเหมือนกันหรอมั้ง แผ่นซีดีเหรอ HM เหรอ อืม อ่ะฮะแล้วอันสุดท้ายอ่ะ เอ๋ยอยากได้บอล บอลอย่างนั้นก็ต้องลองค้นหาทีละชั้นชั้นนี้ไปแล้ว ชั้นนี้ก็ค้นแล้ว อ่ะฮะ อ่ะชั้นนี้ยังไม่ได้ค้นเลย อ่ะฮะ โอ้ย เฮ้มีแต่ไอเทมไม่คุ้นหน้า อ่ะฮะ นี่ไงบอล เดี๋ยว เอาโปเกบอลอ่ะโปเกบอลไม่เหลือละ74ลูกโอ้เยอะเยอะเยอะ เอามา40ลูกพอ อ่ะฮะ โอเค เราตังเยอะอ่ะฮะ เดี๋ยว บอลหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว <laughs> นอกจากที่นี่ เอาบอลนี้ด้วย บอลนี้เอาสัก5ลูก อ่ะฮะหมดแล้วตังหมดแล้ว โอเค ออก อืม ออกเอาออกได้เลยเหรอเอานั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ โอ้โหทางลับ อ๋อทางลับและตัน คืออะไร อ๋อตันเฉยเลย ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเหรอ เออ ไหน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 เมื่อกี้ อะไรสักอย่างครับ ไหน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  ไม่มีอ่ะเอามันอยู่ในหมวดไหนเนี่ย อ่ะฮะ โอ้ เออยิ่งงง บอกตรงยิ่งงงกับเมืองนี้ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะเจอ โอ้ เลเวล45ไม่สู้ไม่สู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย นี่นี่นี่ถ้าจะสู้ก็ต้องเปลี่ยนตัว อ่ะฮะ ตายเสีย โอเค อ่ะฮะเลเวล18อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหเจอครับมามามา อ่ะฮะในนั้นมีอะไรมันเป็นเหมือนไข่โปเกมอนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะได้ไข่โปเกมอนเหรอหรือว่าไง อันนี้งงเหมือนกัน โอ้โหกัดซะเยอะเยิ้มเลย อ่ะฮะ water ตาย อ่ะฮะเลเวล19แล้วได้ท่าใหม่ด้วยโอ้ โอ้แทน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 ด่วนเลย โอเค อ่ะฮะในนี้คือ โอ้ยจะได้ไข่เหรอ อ่ะฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน อะไรอะที่ฝากเหรอ หรือ อะไรอะ อ๋อที่ฝาก ละมั้ง ละมั้งเลยนะ เดี๋ยวมันคืออะไร ไปแล้ว อ๋อ อ๋อ มีการเอากลับเอาฝากด้วยเออฝากแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าฝาก เลเวลจะอัพขึ้นไหมหรือว่าไง เฮ้ยน่าสนว่ะ ไข่500เหรอ อ่ะฮะเอ้ยเก็บซื้อได้ก็ต้องเก็บก่อน ใช่แล้ว อ่ะฮะ ดูโปเกมอนของผมสิโอ้โหมาเป็นซีรีส์เลย เก็บนี่เก็บนี่ ตู้27แล้วก็ พอก่อนพอก่อน อ่ะฮะ เอาอันกลางอ่ะอันกลางอันกลางอันกลางน่าจะเป็นธาตุไฟนะ EGG คืออะไรวะ มันคืออะไร ได้ไข่มาด้วย ได้ไข่มาหลายฟอง เฮ้ย เหมาให้หมดเลยดีไหมเนี่ย เรามีตังค์ ตังค์เยอะ ตังค์เยอะ เฮ้ อ่ะฮะ เดี๋ยว คิดแป๊บ เอาออกให้หมดก่อนตอนนี้ แล้วก็เอาไปฝาก เอาไข่ไปฝาก อย่างนี้ดีไหม ซื้อให้หมดแล้วก็เอาไข่ไปฝาก มันจะเป็นยังไง อ่าฮะ อ๋อฮะ อ่าฮะ ท่านผู้ชมจำไว้นะฮะ ผมฝากไข่อยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมลืม ฝากเลย เอาฝากไม่ได้เหรอ เอาจริงดิ โอ้โห แย่จัง ลิซดอน ไม่ต้องใช้ไฟหรอมั้ง ผมคิดว่า อย่างนั้น เดี๋ยว เอา ไข่พวกนี้ก็ เอา ไอ้นี่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ที่ตู้20ไอ้นี่ก็เก็บไว้ที่ตู้20อ่ะฮะ โอเค แล้วก็เอาพวกเดิมๆใส่หน้าเดิมๆ หน้าเดิมๆ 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 ไหนหน้าเดิมๆ หน้าเดิมๆ นี่ไง ถ้าคัด อ่ะ แล้วก็ นี่ อ่ะฮะ แค่นี้แหละ ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วนะ อ่ะฮะ ออก 1 2 3 4 5 ทั้งหมดอยู่นี่หมด โอเค ได้หมดละ โอเค โอ้โห โคตรสุดยอดเลย ซื้อไข่ได้ด้วย อ่ะ ออก โอ้ย เจอไอ้พวกนี้ โอ้ย ขี้เกียจเจอจริงๆ อ่ะฮะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ ทำไมเป็นหมอกเนี่ย อ่ะฮะ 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 อ่ะ ปั๊บ เฮ้ย ผมเอาเลิฟพลัสไปไว้ไหน เอาไว้ในตู้เลยใช่ไหม งง อ่ะ น่าจะประมาณนั้นครับ เฮ้ย ตูม ตาย อ่ะฮะ โอเค เมืองที่ผ่านมาเมื่อกี้มันสู้ไม่ได้ มันเข้าไปในยิมไม่ได้ เสียใจ เฮ้อ ก็เลยออกมาเมืองอีกเมืองหนึ่งแล้วมั้ง อ่ะฮะ เอาช็อต กระแทกเลย ตาย โอเค อ่ะฮะ มา สองคนเลยก็มา สองคนสองตัว โอ้โห ธาตุไฟอ่ะ อ่ะ น้ำ กับพิษ เอา เอาใช้ไม่ได้ดิ เออพิษ อ่ะฮะโอ้ยตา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 ย อ่ะฮะเอาใช้พิษไม่ใช้น้ำไม่ได้ อะไรของมันเนี่ยโอ้โห อ่ะฮะ เอ้ย เออ ลนเหรอ เออตายเสีย เออโดนด้วยโอ้โห โอเคเลเวล60แล้วอ่ะฮะอ่ะฮะ เข้าได้แล้วใช่ไหมนะตื้อดีจังอี อ่ะฮะ โอ้โหที่ใด ที่ใด ที่นี่ที่ไหน โอ้โหงงครับ อ๋อตาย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  อ่ะรักษาก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ part นี้ก็ยาวๆไปนะฮะ คือจะจบแล้วมั้งเนี่ยหรือว่ายัง อ่ะ มาอ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้ ไม่โดนจับว่ะ เจ๋ง ลืม เออสเปรย์สเปรย์ อ่ะฮะ อ๋อ อ่ะฮะ อ๋อ ทางไหน ทางนี้ทางหลอก เฮ้ยเจ้าอ๋อนั่นนั่นนั่นไม่ไหวพริบนั่นเดี๋ยวเราอ่ะ มาทางนี้ก่อน อ่ะฮะอ่ะฮะ เอาเจอ เออ มาเจอก็มา อ่ะฮะ ตัวนี้ไม่เคยคุ้นเลย โอ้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  อ่ะฮะเอาใช้ผ้าไม่ได้โอ้เจ๋ง อ่ะฮะเออตายเสีย เกือบตายอ่ะ กระแทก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  กระแทกสิเออกระแทก ตาย85แล้วจะเลเวล90แล้วเนี่ยโอ้โห เล่นอย่างเกม RPG นี่ก็เกม RPG นี่ ตาย ได้แล้วได้แล้วนี่เรามาถูกทางแล้วเนี่ยน่าจะประมาณนั้น เดี๋ยว เอ้ยรู้สึกมาผิดทาง อ่ะไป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  นี่ไง โอ้โห ไอตัวเขียว อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะจุดไฟสองดวงแล้วทำอะไรอัญเชิญเหรอ เฮ้ยยังไม่ได้เซฟเลยเฮ้ยเอาจริงๆเดี๋ยว อ่ะฮะ อ๋อ สวยพวกนี้เอง เฮ้ water อ่ะฮะ ตูม แหลกละเอียดไปซะเอาเพิ่มเลือดเฉยเลยเอ้ย ไอเราก็ เดี๋ยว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  เพิ่มเลือด อ่ะฮะได้ด้วยโอ้โห เฮ้ยทำให้ ท่าติดเนี่ยมันหายไปทำยังไงฮะท่านผู้ชม ผมอันนี้งงมาก คือไอ้ท่าติดอะไอ้ท่าสถิตเนี่ย เอ้ย ใช้ยากขึ้นเอาตายซะ อ่ะฮะไม่เปลี่ยน อ๋อ อ่ะ ตายซะ โอเคเฮ้ยเริ่มยากขึ้นนะเนี่ยเอาจริงๆอ๋อฮะ โอ้ไม่ตาย กระแทกไหม อ่ะ ตายครับ แล้วก็ ตัวต่อไปอ่ะฮะ กระแทก โอ้ ลอกเลียนแบบ ไอ้ขี้ลอก เอา ลอกยังไงก็เป็นตัวปลอมอยู่ดี อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ มีเพิ่มเลยมีเพิ่มเลย เดี๋ยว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  ไร อ่ะฮะ เอา โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อตาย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 หายไปไหนแล้วนั่นน่ะ <laughs> ตัวสุดท้าย water water อีกครั้ง ตายครับ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ โอ้เทพสีเขียว ตามที่ผมบอกครับอ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะ จะให้จับเหรอ คือตกลง เราจะได้จับไหมเนี่ย <laughs> มาที่ไหนอีกเนี่ยที่เดิมแต่ไม่มีไฟ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยรู้สึก โอ้โหคงไม่ได้จับ ประมาณนั้น อ่าฮะมันชื่อตัวอะไร <laughs> เออมาแล้วมาละสามคนที่มาละ อ่าฮะใช้ไฟ เอ้าไปแล้ว <laughs> ใช้ไฟได้แล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคครับก็ เฮ้ย อ๋อ เอ้าแล้วไอตัวเขียวมันไปไหนโดนจับไปแล้วเหรอหรือว่าไง งงครับ โอ <laughs> โอเคครับยังไงpart นี้ยาวมากก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าฮะ โอ้ยผมงง